สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะ เนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วในวันที่เท่าไหร่คำแพง วันนี้วันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 แล้วเนาะค่ะ <coughs> มด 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 อย่ามาลูก มันย่านมด ย่านมดติ จ้า ย่านมดติ จ้า อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย อ่ะ หวัดดีจ้าสวยๆ หวัดดีจ้าสวยๆ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าแม่เร็ว หวัดดีจ้า FC ก่อน เร็วๆ วางขวดนมไว้ วางป๋องนมไว้ หวัดดีจ้า อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย FC หน่อย <laughs> เอาขอบคุณ FC ด้วย เอ๊ะ ขอบคุณด้วย อย่าทิ้งอย่างนั้นลูก มันสกปรก เอามดจะกัด เออ มดจะกัด ถอยเลย ถอยเลย อย่ามา เออ รองเท้า ไปเอารองเท้าหนูไป
เอาเลย
นั่น ยายหยุ่งเอารองเท้ามาให้แล้วไปแม่
เดี๋ยวไปให้
เอารองเท้าเร็ว ใส่รองเท้าเด้อ มดจะกัดตีนเด้อ ลุกขึ้นเร็ว นี่ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยของ แนวทางวิ่งรูดฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ คำแพงปีนทำไมเดี๋ยวตก หนูจะเอารองเท้าบ่ จะเอาเกิบบ่ อ่ะ เดี๋ยวพี่ฝนตากผ้าเสร็จพี่ฝนมาใส่ให้นะ แม่ทำคลิปอยู่แม่ไม่มีมือจะใส่ให้
ลงมา ลงมา
ลงมา ลงมา เดี๋ยวหนูตกมา ลงมาก่อนเร็ว มาเร็ว นี่ค่ะ เอ้ย นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวตก จ้า นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปถามย่าจอมก่อนเนาะ ย่าจอมเพิ่นมาเสียหญ้าหน้าบ้าน <laughs> เพิ่นขยันค่ะ ชอบมาเสียหญ้าหน้าบ้านให้อยู่ตลอดค่ะ หวัดดีจ้า ย่าจอม เฮ็ดหยังล่ะ
ย่าเสียหญ้า
เสียหญ้าบ่ โอ้ย คือขยันแท้
เสียหญ้าอยู่บ้าน หน้าบ้านคำแพง
<laughs> เจ้าของบ้านก็ขี้คร้านเนาะ
วันนั้นย่าจอมไปจุดธูปที่ปู่บ้าน
จุดธูป
จ้า
ขอเลขหยัง ขอหวยใหญ่หรือขอลาว คือขอฮานอย
ขอหวยใหญ่นี่ล่ะ
ขอหวยใหญ่
แต่ว่ามันออกเลขลาวอยู่ ยายกวนว่า
เลขลาวออกหยัง
27 น่ะ
27
เออ ผ่านมาที่ 2-3 วันแล้วนี่
แม่นบ่
แต่ว่าแม่เอาเขียนนอนนำฝันดีอยู่เด้
แม่นบ่ค่ะ
276
276
เออ
ขอหวยใหญ่แม่นบ่
ขอหวยใหญ่
เนาะ FC ผู้ใดอยากได้ฮานอยก็เอาไปจัดเด้อ 276 เนาะ
276
กับลาวเด้เนาะ มื้อแลงเนาะ
เออ
ลาวพัฒนา
แต่ว่ายายจอมนี่เคยขอคิวนะ
แม่นอยู่ค่ะ ถูกสามตัวก็มีเนาะ
อ้าว งวดเมื่อกี้นี่ได้ 092 แม่นางเมื่อกี้
อ๋อ
เออ มัน
รถมันขึ้นแต้มหนึ่ง
เออ คือแต้มเดียว
จ้ะ
เนี่ย เบิ่งยังไงมันคือเลข 3 เบิ่งยังคือเลข 9 ออดดี้หลานมันว่าแป๊บเป้าเป็นเลข 9 เด้อ ว่าซั่น
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยบ่ถือ
น่าจะขึ้นจะลงจักแต้มเนาะ
แต่ว่าก็จะซื้อกันขึ้นไว้ ถูกอยู่บ่หลาย
ค่ะ ย่าขวัญเพิ่นไปไสบ่เห็นน่ะ
บ่เห็น โอ้ บ่แม่นเพิ่นไปบ้านนอกหรอก สวนนอกหรอก
อ๋อ น่าจะไปทุ่งนาเนาะ
เออ
ค่ะ เอา ขอบคุณหลายๆ ย่า
เออ เอา โชคๆ นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ย่าเพิ่นจะเป็นคนขยันเนาะ ชอบมาเสียหญ้าหน้าบ้านให้ตลอด
นี่ก็จะไปบ้านโน่น
แล้วบ้านนี้แล้วก็ไปบ้านใหม่นะคะ ไปคู่บ้านค่ะ เพิ่นเสียหญ้าให้คู่บ้านค่ะ ดื้อดื้อดื้อ คำแพง เฮ็ดหยังอย่าไปกวนแมวหลาย หืม เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยลูก ผู้ใดมักแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องคำแพง Channel ได้เด้อค่ะ น้องคำแพง เห็นนะ อุ้ย คำแพง เมื่อวานนี้หนูชี้ตัวเลขให้แม่ถูกอีกแล้ว วันนี้ชี้ให้ไหม ใช่ เอาวันนี้ชี้ตัวเลขให้แม่ไหม ไหนเลขจะออกอะไรวันนี้ มาบอกหน่อย บ่บอกนะ เมื่อวานนี้เพิ่นมาเลือกจับเองนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้เบิ่งค่ะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะ แม่เพ็ญอันเอาขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวคือเก่าเนาะค่ะ 2 กับ 1 เนาะค่ะ FC ส่วนตัวประกบเข้าที่ 3 เข้าที่ 7 เนาะค่ะ อาจารย์ไสวจะบอกตลอดว่าตัวประกบจะชอบมาด้วยกันเนาะ ตลอดเลยค่ะ FC ส่วนเลขนิมิตหรือเลขฝันเนาะ เข้ามาสองมื้อติดกันแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดเอามาตัดเล่นเนาะ มื้อก่อนกะเข้า 34 เนาะค่ะ 43 เนาะ มื้อวานนี้กะเข้า 32 นี่ค่ะ เลขฝันหรือเลขนิมิตเพิ่นเข้ามาสองมื้อติดกันแล้วเนาะ เพิ่นให้ 134 เนาะ มื้อนั้น <coughs> ขอโทษ มื้อวานนี้เนาะ มื้อก่อนเนาะ เพิ่นให้ 134 มื้อวานนี้เพิ่นให้ 132 เนาะ ออกค่ะ FC คำแพงก็ตรงกับของคำแพงชี้พร้อมเนาะค่ะ คำแพงชี้ของย่าขวัญให้เมื่อวานนี้ 32 เนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดถูกแม่เพ็ญก็ดีใจด้วยเด้อค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ถูกก็สู้ต่อไปนำกันเนาะ ส่วนของผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ มาค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าอีกแล้วเนาะ 7 ค่ะ เอามาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ ว่าเพิ่นให้มาแล้วบ่เนาะ ให้มาแล้วค่ะนี่ วิ่งรูดฮานอยแม่นๆ ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ให้มา 5 กับ 4 เด้อค่ะนี่ ให้มา 5 กับ 4 เนาะค่ะ บางเทื่อก็มาทั้งสองตัว บางมื้อก็มาตัวเดียวเนาะค่ะ FC ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะ วิ่งรูดฮานอยแม่นๆ ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ วันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้ไปแล้วเนาะของผู้ใหญ่ใจดี มาต่อของที่อาจารย์ไสวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวิ่งรูดของอาจารย์ไสวมื้อนี้เนาะ ก็ให้มา 5 กับ 4 เด้อค่ะ FC เอาตรงกันค่ะ ตรงกับของผู้ใหญ่ใจดีเลยเนาะมื้อนี้เนาะ 5 กับ 4 ตัวเดียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ 5 กับ 4 ตัวเดียวกันเลย นี่ค่ะ เนาะ ตัวประกบให้ก็มี 0 มี 1 มี 9 มี 7 มี 5 เนาะค่ะ ส่วนเลขนิมิตเพิ่นให้มา 194 อีกแล้วเนาะค่ะ เม็ดเดียวอีกแล้ว ให้เอาไปตัดเล่นกันเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดตามเลยค่ะ ผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านได้เนาะ <coughs> ตัวเลขก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ FC มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ ตามนี้เนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางวิ่งรูดฮานอยแม่นๆ จากผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็อาจารย์ไสวเนาะ เลขนิมิตและเลขฝันของอาจารย์ไสวเข้ามาสองมื้อแล้วเนาะค่ะ FC ให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณากันเนาะ บ่ว่าจะเป็นของอาจารย์ใดๆ คือกันเนาะ ตามนี้เนาะค่ะ FC ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วค่ะ ก็ให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันกับช่องน้องคำแพง Channel เด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มีลาวแล้วก็ฮานอยนะคะ <laughs> น้องคำแพงเจ้าของช่องขี้ดื้อ จ้า จ้าสวยๆ ก่อน เจ้าของช่องจ้า ให้ FC กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยลูก เร็วๆ นั่นเสียงฮ้องเพิ่น ใส่รองเท้าพ่อทำไม เดี๋ยวก็ล้ม นี่เนาะ ขอกำลังใจให้อาจารย์ไสวแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีด้วยเด้อค่ะ คอมเมนต์คนละคอมเมนต์เนาะ คนละไลค์คนละแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เพชรและน้องคำแพง และก็อาจารย์ทุกอาจารย์ เซียนทุกเซียนด้วยนะคะเนาะ ไปแล้วเข้าห้องแล้วค่ะ มันขี้ดื้อเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับน้ำใจที่ FC ทั้งช่องมีให้แม่เพ็ญและก็ช่องน้องคำแพงเรื่อยๆ มานะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า